ของพี่น้องกองไป อาทิตย์สองครับนับสอง แต่หวังเราสิบแผ่นมาไล่พะนะ
สิบแผ่นเลยสิบแผ่นเลย
สิบแผ่นมาไล่ จะขี่เพียงใด
ได้รู้
ติดตาม
ล่มแห้ง
ลมแห้งดิมัน
ล่มของเราแห้ง
ไป
ไปน้ำล่มละคม
เกียก็เอาเกียหนาโอ้ยเห็ดใส่หน่องที่นุ่งเดี๋ยวเนาะวันนี้เนาะ
จะกันมาที่ตาไปพุ่นแม่ตาไปใส่อันมือพุ่นนี่นี่อันติดแผ่น
อันนี้เกียบางแม่หมูเก่าแม่นี่แม่
อันนี้ก็หมูเก่านี่อันเดียวกันนี่แหละ
เอามาหน่วยเดียวพอนะครับไอ้บัง ตัวคู่เดียว จบเลย เป็นได้อันเลี้ยวคือจังหวะ ครับวันนี้
เดี๋ยว
ผู้ผู้มันก็สิบอกว่า กูซอยซุปบ่ได้ดอกกูแข่งกันกูกูกูนั่งเบิ่งอย่างเดียวผู้เพิ่นก็สิบอก
แขนนี่เพื่อนจะจับกูอยู่
อืมลุงอันขี่รถหรือว่าเดินมา
เอาเจ้าพ่จับหยอดไปคุณ
เดี๋ยวน้อยเดียว
พอแล้วรู้ไป
น้อยเดียว
โอ้ย
เอามาได้สองฟองหมดนี่นี่
ตาที่นี่ โอ้ยเกือบมือ
เดี๋ยวเข้า แล้วนี่อย่าไปอันอย่าไปยึด
ที่หลานอยู่ด้วยกัน
เฮ็ดเอาดอก โอ้อันไอ้อยู่เป็นเป็นคืนเลย
เอาละเดินเลยห้อง
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เป็นได้ขวดที่สองที่สามคนเลยที่
อยู่ก่อนมันจะปวดนะ
เดี๋ยวอยู่ไปอยู่
จับมือก่อน กดสองครับ
บาทหนึ่งเตะหวัง
เดี๋ยว
โอเค
มัน ยกขึ้นไล่ยกขึ้นนั่นไอ้ยกขึ้นเอ
เนี่ย
ขวดสองขวดสามไป
กดสองครับ
กดสองแล้ว
กดสอง
ใส่เลยใส่เลยมันกดสอง
เดี๋ยวแต่เราบัดเดี๋ยวดิ นี่ไว้หลายกัด
ขวดสามไป
ครับ ตีอะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือทางนี้ ไอ้กูกู
ให้มาติดแต่ตีเลย
ยก ยกบอกเออ
กดก่อนเลย อย่าบักงามคุณดูผมมาตาเราน้ำเกาะ เดี๋ยวมาตัด
เอาไหมห้ามัน
เอาว่างคือตื่นไปก่อนว่าง จับถุงถุงได้
เอาเลยดิ
คุณ ลงไปมัน เดี๋ยวไปวางเงิน หากันในเรื่องมัน
หัวก็ลงได้หรอบ่ว่าง ตั้งหัวไว้เว้ยตัวนี้
เมื่อไหร่มั้ย เอาโยงตัวนี้ เอาจนตัวจับนี่เลย จับพี่เกี้ยแก้วพี่เกี้ยแก้ว โยกขึ้นเล็กน้อย เอาละไอ้หวัง
เอาว่างไป
ปันหมอลำไง
เอาแม่
โยกขึ้นอีก
จุดแม่จุดแม่
ไล่กาเด้อ
จุดได้ข้างอัน
ไล่กาบ่ได้
อันนี้มัน
ในกาเด้ในกาเด้
อันอันน้อยมันบ่ตึงง่ายอยู่นี่
ไล่กาตั้งไป
ตั้งไอ้ตั้ง เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเบิ่งคุณ
เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับเด้อปล่อยโค้มมาจากมือยังจับเด้อ
เออเออเอาที่เบิ่งนำกันละ
หนึ่งสองจุด โค้มหลุดมือออกไปยังจับเด้อหน่อยเรียก
เบิ่งมึงบ่ต้องเดี๋ยวเบิ่งโคมึงบ่ต้องเดี๋ยวเบิ่งคุณ
โค้มผิดสิ
ไว้ไว้
จับออก
ความยาวจับความใหญ่วะ
บ่เร็ว
ปวดแขนบ่คัก
เป็นยังไงจับคม
โคตรปวดแขน เขาว่าคมพอมี ชนะเสีย
อืม
เอาปล่อยแล้วครับพี่น้อง
แต่ก็เป็นทำไม
ต่างจอยขึ้นเรียนเดี๋ยวเนาะวันนี้ครับ
มินเป็นทำไม
มันใหม่ดิ
เป็นทำไม
เอา ต่างจอยไปก่อนเลยมื้อนี้ เป็นยังได้พี่น้องไอ้วังกัด ดึกดักดึกดักไปครับพี่น้อง
จับ
เอา
น้ำมันน้ำมันน้ำมันผู้หลาน
เอา
โอ้ยน้ำมัน
ไอ้วังถือกมาลงมาโยนลงครับ
ดับ
เอาไอ้หวังดับแล้วครับสร้างจ้อยกินแล้วครับนี่
มันเป็นน้ำน้ำมันว่ะ
โอ้ยเอาไอ้หวังมามือนี้มาหน่วยเดียวนะครับพี่น้อง สร้างจ้อยไก่ไทยเบิ้ง ของสร้างจ้อยครับของไอ้หวังดับแล้วครับลงลงแล้วครับลงวิดไปใหม่แล้ว แต่ของสร้างจ้อยพูนขอหมอขอหมอไปครับพี่น้อง
บัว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 มี
ดับพี่น้องสร้างจ้อยกินไอ้หวังครับ คลิปนี้มีคู่เดียวครับไอ้หวังกินมาหน่วยเดียวสิบแผ่นสิมาไลซี่กักครับ รับชมคลิปหน้าครับสำหรับปากสอง
นานอาทิตย์นานมึงได้ดิเต็มที่
สำหรับปากสองล้อ เอฟซีเพิ่นว่าสิมาจูดน้ำอยู่เพิ่นนี่เพิ่นบ่มาครับเอาเบิ่งคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม